มันเป็นกลิ่นที่ดีต่อจมูกอะแต่มันก็จะมีแบบ ติ่งปลายๆนิดนึงที่รู้สึกว่ามันจะมีความสดชื่น หวานแบบไม่กระโตกกระตากตัวนี้อาจจะบอกว่าตำนานจริงๆ เพราะว่า Hi ค่ะทุกคนออมนะคะ วันนี้ออมจะมาแนะนำน้ำหอมกลิ่นหวานๆที่ออมเนี่ยชอบใช้กันนะคะ ซึ่งออมอยากจะบอกว่าการที่ออมใช้กลิ่นนี้แล้วชอบเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้เหมือนออมแล้วก็ชอบนะคะ คือน้ำหอมกลิ่นนี้ใช้กับคนนี้แล้วอาจจะถูกจริตแต่ว่าใช้กับอีกคนนึงอาจจะเวียนหัวหรือว่าไม่ชอบก็ได้นะคะ ทางที่ดีเนี่ยก็ลองไปที่เคาน์เตอร์ก่อนเพื่อความชัวร์นะคะ จะได้ไม่เสียเงินฟรีนะ เพราะว่าบางทีออมซื้อน้ำหอมไม่ได้ไปลอง test ไม่ได้ไปลองดมก่อนพอได้มาจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบตามที่เราหวังเราไม่ชอบอะไรเงี้ยก็จะเปลืองเงินเนาะเดี๋ยวพวกราคาหรือว่าชื่อรุ่นเนี่ยก็จะใส่ไว้ที่ description box เหมือนเดิมนะคะ สามารถไปหาอ่านดูได้ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าค่ะ ที่ออมชอบแล้วก็ใช้นะคะเป็นของ Miss Dior ตัวนี้ค่ะ เป็น Miss Dior Rose N’ Rose นะคะ ดมแล้วคือหวานมากกลิ่นหวานมากทุกคนตัวเนี้ยหอมหวานผู้หญิงจ๋าลูกคุณหนู แล้วก็เป็นความหอมที่อาจจะฉีดแล้วอะไปเดินข้างนอกที่เจอแดดอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกเวียนหัวได้นะคะ ตัวออมในเวลาฉีดเนี่ยออมจะอยู่ในห้องแอร์ตลอดแบบเดินห้างหรือกินข้าวที่มีแอร์อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ขวดก็น่ารักเป็นโบปุ๊กปิ๊กแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ Dior เนาะตัวนี้ ต่อมานะคะเป็นตัว Gucci Flora ตัวนี้ค่ะ เป็นลาย Limited Edition นะคะ ก็จะเป็นสีนี้มา แล้วก็เป็นกล่องอีกแบบหนึ่ง Gucci อันเนี้ยคือมันจะเป็นความหวานที่เหมือนเป็นแบบว่าดอกไม้ เพราะว่า Flora แปลว่าดอกไม้นะคะ หอมหวานนะคะ แต่มันไม่เลี่ยนจนเกินไปนะคะ แต่มันก็จะมีแบบ ติ่งปลายๆนิดนึงที่รู้สึกว่ามันจะมีความสดชื่น แต่ไม่ได้ชัดออกมาขนาดนั้นนะ คือนิดนึงจริงๆ อันเนี้ยฉีดได้ทั้งในแอร์หรือว่าจะไปเดินข้างนอกอะไรเงี้ยก็ฉีดได้ค่ะ ไม่เวียนหัวไม่ฉุนจนเกินไปนะ แล้วก็ติดทนในระดับหนึ่งเลยประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะ ต่อมานะคะ ขวดนี้เนี่ยจะบอกก่อนว่าเริ่มใช้ครั้งแรกเนี่ยตอนม.ปลายจะชอบใช้มาก อันนี้น่าจะเป็นขวดที่ 2 หรือ 3 แล้วก็ไม่รู้เป็น Daisy Dream ของ Marc Jacobs ค่ะ นี่ขวดก็จะเป็นแบบลายเดซี่น่ารักแบบนี้นะคะ กลิ่นเขาเนี่ย จะเป็นหอมที่หอมหวานแต่สะอาด มันฉีดแล้วคือมันไม่ฉุนเลย แล้วก็ติดทนในระดับหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ในแอร์เนี่ยสามารถใช้ได้เลยครับ ไม่เวียนหัวด้วยนะคะ มันเป็นกลิ่นที่ดีต่อจมูกอะ่ะ มันเป็นกลิ่น safe zone ของออมมากเลยนะ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากด้วย ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้อยากจะบอกว่าตำนานจริงๆ เพราะว่าแม่น้ายายใช้ทุกคนใช้มาตั้งแต่แบบนานแล้ว แล้วพอออมได้กลิ่นอะออมก็แบบ มันหอมจริงๆ หอมมากก็คือ เป็น Kenzo รุ่นนี้นะคะ เป็น Flower by Kenzo นะ คือกลิ่นอะดอกไม้คือหอมมาก หอมหวานมากทุกคน เป็นหอมหวานที่ไม่เลี่ยน แล้วก็มันกลิ่นเหมือนแบบขนมขนมนิดนึงอะเป็นดอกไม้ที่เป็นขนมมาทุกคนแต่ไม่รู้ว่าจะอธิบายเป็นขนมอะไรดี คือมันเป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วก็คือแบบดูเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยอะทั้งที่ตัวจริงแล้วก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นแต่ฉีดแล้วรู้สึกเป็นผู้หญิงเรียบร้อย มันหอมจริงๆทุกคน ใครอยากจะลองน้ำหอมกลิ่นหวานๆเป็นดอกไม้เนี่ย แนะนำ Kenzo เลยนะคะคือออมชอบออม love ต่อมาอันนี้ก็ใช้เพราะว่าแม่ใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือ Lancome Miracle Secret ตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็คือหวานแบบไม่กระโตกกระตากหวานแบบเรื่อยๆเออ มันเป็นกลิ่นไม่ที่แบบว่าพอฉีดออกมาตอนแรกแล้วก็คือวิหอมมาก พอไปเรื่อยๆกลิ่นมันเริ่มแบบ drop ลง หรืออาจจะเปลี่ยนไปตามแบบฟีโรโมนของเรา หรือว่าแบบตามเหงื่อตามอะไรอย่างเงี้ยของเราใช่ไหมแต่คืออันนี้เป็นแบบฉีดออกมาตอนแรกเป็นยังไง มันก็จะเป็นกลิ่นอย่างนั้นไปตลอดจนมันจะหายจางหายไปตามเวลาอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้ก็ชอบ แล้วก็กลิ่นติดทนไหม มันก็ในระดับหนึ่งมาถึง ตัวสุดท้ายกันนะคะ ตัวนี้เป็นของ Chloe ค่ะ Beau Cream นะคะ คือ ทุกอย่างดีหมด อันนี้ของ Chloe แต่คือเสียอย่างเดียวก็คือ ตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบ เหมือนเป็นโลหะของเขาว่ามันเลอะแบบอยู่ดีๆ มันก็เลอะมันเป็นดำๆมันต้องไปขัดนะคะ แต่คือส่วนตัวออมก็คือเป็นคนขี้เกียจก็เลยปล่อยมันไว้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานนะคะ กลิ่นของ Chloe เนี่ยหวานที่ไม่เลี่ยนนะคะปลายๆสดชื่น Chloe เนี่ยก็ถือว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นค่อนข้างจะถูกใจผู้หญิงหลายๆคนนะคะ จริงๆแล้วน้ำหอมที่เป็นกลิ่นหวานๆที่ออมมีอ่ะยังมีอีกเยอะนะคะ แต่ว่าก็จะขอคัดมาให้เฉพาะตัวที่ออมรู้สึกว่าใช้แล้วมันโอเคกับออม แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าตัวไหนกลิ่นเป็นแบบไหนนะคะ แต่ว่าถ้าให้เลือกตัวเดียวที่เป็น number one ที่หนึ่งในใจของออมเลยนะคะ จากน้ำหอมทั้งหมดในคลิปนี้ออมขอเลือก Kenzo ค่ะ น้ำหอมนี่ก็คือ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงเลย ก็จะประมาณนี้นะคะที่ออมแนะนำเกี่ยวกับน้ำหอมกลิ่นหวานๆนะ ถ้าใครชอบคลิปเกี่ยวกับน้ำหอมอีกก็สามารถเมนมาบอกได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ลาไปก่อน บ๊ายบาย